บ่ได้บ่ได้เข้ากรุงเทพจักปีแล้วไง
ตั้งแต่ปีสองแปด
ปีสองแปดบ่ได้เกิดอยู่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้อยู่บ้านครับเล่นแล้วอยู่รังสิตก็เลยเข้ามาบ้านมาอาบน้ำนะครับผมกำลังสิล้างหน้า มื้อนี้พอดีพ่อใหญ่มาเฮ็ดงานกรุงเทพพร้อมในรอบจักปี มารับมารับตานำนะครับ บ้านอยู่บ้านเอิ้นพ่อใหญ่
อืม ภาษาไทยเรียกตา
<laughs> ภาษาไทยเรียกตาแล้วก็สายชาญทัศนะครับ
กำลังสิลอกคราบแล้ว
กำลังสิรอครับ
ครับอาบน้ำอาบทาวันนี้ขอบคุณเอ่อบิลลี่นะครับที่พามาอาบน้ำด้วยนะครับตามภาษาบ้านไก่เอิ่นกันมาอาบน้ำมีพี่มีน้องกันเอิ่น
บาส ครับ
เอากันมา
บ่ไกลครับประมาณ
สองสองสามโล
สาม สองสามโล ล้างหน้าล้างตาท่ารับท่ารับพ่อใหญ่เหมือนครับ พ่อใหญ่มาเฮ็ดงานในรอบหลายปีแรง พ่อใหญ่บ่เคยเข้าบ่ได้เข้ากรุงเทพมาโดนเติบ บัดนี้แม่มีงานหลายแม่เฮ็ดงานก่อสร้าง งานหลายหม้องบัดนี้ให้ตามาช่วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่าครับ <laughs>
โอ้แล้วเราจ่ายยัง
เสร็จแล้วพ่อใหญ่ <laughs> โอ้ยไอ้เปเข้ากรุงเทพเว้ย โอ้โห แต่งตัวเท่เลย
อืม
สวัสดีครับ
เอามึงไงมาล่ำสิบ่
มาล่ำอยู่รังสิต
เฮ้อ
มาล่ำอยู่รังสิตมื้อนี้
มือล่ำบ่แล้วมาคือสิล่ำอยู่นี่
กำลังเลี้ยวนี่แหล้วกำลังเลี้ยวมาอาบน้ำกันดิไปขึ้นรถบัส มาทันกันพอดี เก็บมาเอาของให้พ่อใหญ่แม่เหี่ยว โอ้ยหาค่ารถให้พ่อใหญ่ก่อนเด้บัดนี้ เอานี่ติป
เราจ่ายแล้วบ่
บ่หูเอาไปให้เลาเบิ่ง
อันนี้หยัง
เอาค่ารถพ่อใหญ่ดิ
อ๋อ
<laughs> โอ้ เรามาไทยบ่ได้พกเงินมานำตัวนี้ ไปไป ครับพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่
โอ้มันเจ็ดร้อยพุ่นบ่ก้อง
อ่า บ่รู้จักบาท
ค่ารถจักบาท
บ่รู้แหล้วถาม
จักบาท
เรียบร้อย
เจ็ดร้อยก็เอาอีก
โอเค เอานี่ไปเบิ่ง บ้านนี้เหี่ยว โอ้ โอ้ยใส่แว่นตาดำมาเป็นสาธิตท่องจันทร์
โอ้ยคือบ่ฮอดไว้ว่า
ฮะ หอดไว้ครับจะม่วงเหมือน
ว่ากูบ่ทันได้ดู
โอ้ย มันสอบเป็นยังไงเลย มีหอดอาวุธตัวนี้ อาวุธตัวนี้
เลยเดี๋ยว เปลี่ยนเปลี่ยนเลย
แม่มึงมีหอดอาวุธแม่ พกอาวุธมานำดินี่ เรามีดไม่ไม่นี่เราว่าอันเรามีดเราอันเสียมไป
แข็งไว้แน่มันบ่มี
เป็นอาทิตย์แล้ววะ <laughs> มาถางป่า งานถางป่า
ไปบ้านเดียวบ่
แม่น แม่เราไปบอกว่าเลี้ยวซ้ายอิหยังก็บ่ฮู้
โอ้ เดี๋ยวใส่หยังโป่งใส่มา
เออ
เออ
เจ้าของไงวะดิ
อืม
อืม
โอ้
ไม่ยังไง
<laughs> ว่า
กำลังเสียวเดือดเนี่ยหนาวอยู่บ่
บ่ได้บ่ได้เข้ากรุงเทพจักปีแล้วไง
กูบ่ได้เขาอยู่เสือต้องเสียมันอยู่เมืองชน
บ่
เราอยู่แต่ห้อง
ปาดบ่เคยมากรุงเทพเลยบ่แต่
มาอยู่มาเที่ยว
ฮอด
โอ้ยวัน
วันพระวันหยังก็มาเที่ยว
บ่
ไปเที่ยวอยู่
แต่ว่าอยู่เมืองชลจักปีเลยแต่
อันบ่มือใต้ยังอันนั้นอยู่
บ่ได้ไปจักปีล่ะ
ก็ก็
ตั้งแต่ปีสองแปด
การถ
ปีสองแปดบ่ได้เกิดอยู่ <laughs> ปาดบ่ได้เข้าเมืองโดนคัก
พาเราไปไงทีละ เอาคนยังไม่นอนสิทีละ
โอเคครับพี่น้องครับผม
เอาโทษดิ หมอลำเอามานอนไป
กะสิ อาบน้ำเปล่าออกไปนะครับเดี๋ยวรถบัสหนีจากนะครับผมขอบคุณ
เอามาอยู่หลัง
ที่ติดตามรับชมนะครับผมบ๊ายบายครับผมมีธงถ่ายธงทางเอ้า
จังหน่อยก็ไปงานเดี๋ยว
แม่ แม่ไม่ต้องเอาดอกอันนี้ฝากให้พ่อใหญ่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> อ่า
โอเค
มันไล่ได้มือขึ้นนี่แหละ นี่ เราฝากฝากให้พ่อใหญ่ฝากให้ตาเป็นกำลังใจเราเนี่ยเรามาเฮ็ดงานกรุงเทพ
ฝากให้ตาฝากให้ โดนๆแล้วเดี๋ยวมาเธอนึง
ด้วยถึงว่ายี่สิบสามสิบปีบ่
เอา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 เสื้อเสื้อแขนยาว
โอเคครับผมเดี๋ยวเฝ้าไปรถบัสแล้วครับไป
เสื้อโอเค
อ่าโอเคครับอ่า
บอมันบ่มีหม่องนั่งเน็ตบ่เดี๋ยวไปส่ง
เออเออ
นี่พอ
มาโดนดอกมักต้นมักกะลาอีกอีกคือเก่า
เนี่ยโอเคบ๊ายบาย
อืมนิดเดียวบ๊ายบายครับ
โชคดีโชคดี
ดีครับ
<laughs> ครับตาม
<laughs>